สวัสดีครับน้องโยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะค่ะ
ั บ
น้องโยครับสวัสดีครั
น้องโยค่ะ
บ
น้องโยครับท่านผู้ชมเนาะสาวสวยหุ่นดีครับ FC
ครับ
เขามาสองงวดแล้ว
ค่ะแม่ค่ะ 2 งวดค่ะ
ถูกสองงวดเนาะครับน้องโยเนาะ
ใช่ค่ะ
งวดได้ครับสาวหนิง
งวดไอ้
85
85 กับงวด 44 ค่ะ
ใช่ๆ กับ 44
แต่งวด 44 นี่บ่าวแอมกับสาวหนิงบ่ได้มาตาม
85 กับ 44
แม่น
เพิ่น
โอ้ครับผมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มาบ่เจอเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีเรื่องเล่าแนวไหนเนาะสิมาเว้าสู่ FC ฟังครับ
อืม
น้องโย
ฝัน มื้อ ฝันมันก่อนสิแจ้งอะนะ ช่วงตี 4 ตี 5 จั่งซี้นะคะ
ครับผม
ฝันว่าไอ้ผู้เฒ่าเพิ่นพาไปวัด บัดทีนี้ไปวัดนั่นคือจั่งวัดงามงามว่ามีมันเป็นสีทองเนาะ
ครับ ครับอู้วัดสีทองเลย
แม่น บัดห่านี้เพิ่นก็เลย เพิ่นเลยคล้ายๆว่าคือจั่งเพิ่นพาไปจับสลากจั่งซี้นะคะ
ครับ
แต่ว่ามันก็มีเลขอยู่ แต่ว่ามันสิมีสลากใบหนึ่งมันเป็นเลขสีตัวหนังสือสีแดง เป็นเลขแดงๆนะคะ
ครับผม ครับ
เพิ่นเลยบอกว่า ไอ้เพิ่นให้งวดนี้เพิ่นให้งวดสุดท้ายเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
เพิ่นว่าอั่นคันนั้นก็ซื้อเอาเพิ่นว่าเป็นเลขสามตัวหนูก็เลยว่าถูกอยู่บ่เพิ่นเลยว่าลองเสี่ยงดวงเบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ ครับผม
ค่ะ แต่เป็นผู้เฒ่า บัดห่าหนูก็เลยเปิดเบิ่งอะนะคะ ก็เลยเปิดเบิ่งไอ้สลากที่มันเป็นสลาก มันเป็นตัวเลขมันมี0
ครับ
20กับ70เป็นเลขสี่ตัวนะคะ
โอ้มันต่อกันบ่ครับ
20 70 แม่นค่ะอยู่ในใบสลากอะนะ
อืม
แม่นก็เลยเพิ่นเลยว่าให้ตัดซื้อเอาเพิ่นว่าจั่งซี้มักตัวใดก็ซื้อเอาเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับผม โอ้ ครับครับ
บัดห่านี้เลยว่าหนูก็เลยว่ามันสิถูกอยู่บ่ล่ะพ่อใหญ่ว่ะ
ครับ
เพิ่นเลยว่าลองซื้อเบิ่งดวงตัวมันขึ้นอยู่ดอกเพิ่นว่า
ครับอืม
เพิ่นบอกหนูหนูก็เลยว่าบ้ามันน่าสิเป็นเลขศูนย์บ่วะ
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวแล้วก็มักอยู่นะคะศูนย์พวก70 20ซั้นนะคะ
ครับผม
บัดห่านี้หนูเลยถามเพิ่นอีกว่า มันถูกอีหลีบ่ในความฝันถามเพิ่นนะคะแต่เพิ่นก็บ่บอกเพิ่นยิ้มแล้วก็ย่างหนีเลย
ครับ อย่างนี้เลย
แม่นหนูก็เลยว่าเอ้าแต่ว่าฝันจั่งซี้น่ะฝันสองมื้อสองมื้อติดนะคะ
สอง
ฝันแบบ
โอ
แม่นๆก็ฝันสองมื้อติดฝันเวลาเดียวกัน
้ครับผม ครับ
อืม
หนูก็เลยคิดว่าหรือเพิ่นสิให้โชคบ่ล่ะนะ
แม่นๆเพิ่นมาให้โชคแล้วครับนี่
ค่ะๆแม่นหนูก็คิดจั่งซั้นแต่ว่าหนูน่ะก็คิดว่าสิซื้ออยู่งวดหน้าก็สิซื้อ20
ครับ
70 27จั่งซั้นน่ะค่ะ
ครับๆ
แต่ก็อย่าลืมอายุนำได้เพราะว่าเพิ่นว่าดวงกำลังขึ้น
แม่นเพราะ
โอ้
อายุนี่28ย่าง 29
อุ๊ยน่ะครับผมอายุ
อืม
แม่นค่ะ
28นั่น
28ย่าง 29เดือนหน้านี่29ปีเต็ม
ครับ อืม
อืม
ครับผม
หนูก็คิดอยู่เดะว่าหนูสิซื้อเดือนเกิดเจ้าของ <laughs> สิซื้ออายุเจ้าของคือกันหนูคิดว่าอยู่
สวยงามสวยงาม ครับ
เกิดพ.ศ.
อืม
ใดล่ะคะ
พ.ศ. 2538
2538ครับ
แม่นค่ะ
งามเลย
อืมสุดยอดสุดยอดครับ
2538ก็ว่าสิซื้ออายุเจ้าของนำนะคะหาเพิ่นหนุนดวงเนาะหาถูก
ครับ ผู้เฒ่า แม่นครับหาหนุนกันขึ้นเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นให้งวดสุดท้ายแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
ครับผู้เฒ่าเพิ่นมาแต่ไสล่ะครับนี่
บ่รู้ค่ะ หนูบ่รู้จักเดะเป็นชายแปลกหน้าที่ไม่รู้จัก
บ่รู้จักกันเลย
แต่เขามาเข้าฝันเราจั่งซี้นะค่ะ
ครับผม
ก็คือว่าเพิ่นน่าสิให้มาให้โชคเราหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ เพราะว่าหนูก็ถูกสองสาม สองงวดแล้วเดะ
ครับ
ของถูกค่ะ
อืม
โอ
น่าสิเป็นจั่งซั้นล่ะ
2 งวด้ติด
แม่นๆๆ2งวดซ้อนเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้อาจสิเป็นงวดที่ 3 ก็ได้ที่เพิ่นสิให้
ครับผมแม่นๆครับ
แม่น ก็คือว่าเจ้าของน่าสิถูกอยู่บ่จัก ในความคิดนะคะ
<chuckles>
ก็คิดว่า
ครับผม
ก็เพิ่นว่าลองเสี่ยงเบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ เพิ่นว่าแล้วแต่ดวง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่น อั่น เอามาให้มาบอกงวดสุดท้ายแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับครับ
ก็เลยจะ หนูก็เลยคิดว่าสิน่าสิซื้อเบิ่ง ซื้ออายุเจ้าของนำ ซื้อเลขเพิ่นนำซั้นนะค่ะ 2070 น่ะค่ะ
ครับผม ครับผม
กับซื้อพวกเลข พ.ศ. เกิดเจ้าของอิหยังประมาณนี้
โอ้ครับๆๆ
ค่ะ
แล้วฝันมื้อใดน้อ
ฝันมื้อวานนี้ก็ฝัน มื้อเช้านี้ก็มื้อเช้านี้ก็ฝัน
อืม
ฝันช่วงตี 4 ตี 5 นั่นนะ ค่อนสิแจ้ง
2มื้อติดเลยครับผม
แม่นแม่นเพราะว่าฝัน
2 มื้อติด
ปกติแล้วสิบ่ มันสิบ่ฝันซ้อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าฝันซ้อนมันก็เป็นฝันเดียวกันที่เราฝันเมื่อวานเมื่อคืนจั่งซี้นะ
ครับ
มันฝันซ้อนกันก็เลยคิดว่าเพิ่นน่าสิมาให้โชคหรือเปล่านะคะ
ครับ
ก็เลยว่าสิลองเสี่ยงดวงเบิ่ง
ครับอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับน้องโยเนาะครับขอบคุณครับครับผมที่ให้แนวทาง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะขอบ
ดีๆ
ะ
คุณ
ครับ
ขอบคุณน้องโยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะน้องโยค่ะ
ครับเดี๋ยวจะจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของน้องโยครับน้องโยฝันแม่นครับ FC 2070ครับท่านผู้ชมเนาะ20แล้วก็70ครับอายุนี่28ปีย่าง29ปีครับพศเกิดนี่2538 2538ครับเนาะก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องโยครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ FC เจอกันคลิปหน้าเนาะแต่อย่าเพิ่งไปไสครับ บ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ